กอดอก ปรบมือ3ครั้งซ้าย
1 2 3ซ้าย 1 2 3ขวา 1 2 3หน้า 1 2 3หลัง 1 2ซ้าย 1 2ขวา 1 2หน้า 1 2หลัง 1ซ้าย 1ขวา 1หน้า 1หลัง ซ้ายขวาหน้าหลัง
เยี่ยมมาก เซต0 2มือ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ฝึกการนับ 0 ถึง 99 โดยใช้นิ้วมือเพื่อเป็นการปรับสมาธิพร้อมแล้วเซต 0เริ่มนับ 1
2 3 4 5 6 7 8 9
เซต 10 มี 1 กับ 11 10
2 13 14 15 16 17 18 19
เซต 20 มี 2 กับ 0 21 22
23
24 25 26
27 28 29
30 มี 3 กับ 0 31
32 33 34
35 36 37
38
39 40 มี 4 กับ 0 41 42
43
44
45
46 47
48
49 มี 5 กับ 0 51
52
53
54 55 56 57 58 59
60
6 กับ 0 61 62 63 64 65 66 67 68 69
70 มี 7 กับ 0 71
72
73 74
75
76
77
78
79
80 มี 8 กับ 0
81 82 83 84 85 86 87 88 89
90 มี 9 กับ 0
91 92 93 94 95 96 97 98 99
เซต 0 1 1
2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 7 0
99 ลบ 1 1 99 ลบ 2 2 99 ลบ 3 3 99 ลบ 4 4 99 ลบ 5 5 99 ลบ 6 6 99 ลบ 7 7 99 ลบ 8 8 99 ลบ 9 9 เซต กอดอก